รีบนานขนาดไหนวะนะ
สองปีที่แล้ว
โอเคมาแล้ว แล้ว
แล้ว
ทดสอบทดสอบ
คุณทำอะไร
ก็ขึ้นอยู่เมื่อกี้นี่ไงอันแรกเลย
โอ้
ขึ้นอยู่เมื่อกี้นี่ไงอันแรกเลย เปิดใหม่ในเกมมันก็นี้อยู่นี่หว่า เปิดใหม่ในเกมมันก็นี้อยู่ เสียงดังไป โอ้ยดิวเสียงสะท้อน
เหรอ
เออ ต้องเอาแบบสนุกสนุกเฉยๆก็อยากทำ
เอง เสียงดัง
ครับ ขออนุญาตปรับลงนะ
โอ้
เน็ตมีปัญหา
โอ้ย
ระหว่างนี้ก็รอแค่เพื่อน แล้วหรือยัง
โอ้โหเน่า
อาจจะวุ่นวายหน่อยนะว่าน้องกวนด้วย อืมไม่หน่อยอ่ะวุ่นวายสุดๆเลย
การจู่โจมคือการป้องกันที่ดีที่
ทำอะไรดีวะ อันนี้เป็นรหัส
สองเล่มนี้เก่า
เพราะว่าไอ้รหัสเก่ามัน โดน ไม่รู้ขโมยไป มือ ก็บอกอยู่ไงว่ารหัสกูโดนแฮกโดนขโมย โดนเอ ออกไป กูเรียกมันวิชาชีพบอกกูเรียกมันขอทานนั่นแหละ
พี่ดิว
มีแค่
ทีนี้ แก๊งเบคอน บุกลานตายอยู่ไหน บุกลานตาย
สุดท้ายก็ต้องมาปั้นใหม่ เซ็งชิบหายเลย
ดาบของฉันไม่ได้มีไว้ทำ เฮ้ยย่าลองเจอนี่ ดาบของฉัน
ได้หินหูไป เน่
The mask may hide my face, but it reveals my true.
เน่
อืมเอาเข้าไปกวนกูเข้าไป
ฟ้าเฮ้ย
เออ
ไปนั่งตรงอื่น
มันใกล้จบยังมัน
หนึ่ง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  ไม่ใช่เพื่อ นี่ แต่สิ่งไหน ตาลงเหมือน เหนียนหนี หนี ไม่หนี หนี อืม อืม
<laughs>
มันมันก็ไม่ได้ โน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  สีก็เหลือหรอ สี
ดูเพื่อนพี่โดเล่น
อุ้ย นี่ตอนพ่อมันนี่
นี่กูดูผิดคนหรือเปล่าวะ
ไปไหน
ทำไม
ไปที่เต้า
ไม่เจอไอทิว
ที่
ฮะ
ทำได้
กูเกิดเข้าผิดอันหรือเปล่า
ใคร
ทำไมคนที่พี่ดูมันชื่อพญาคางคกวะ แต่แชมป์มันก็อยู่
What? What? I
อะไรของมันวะ มันเปลี่ยนชื่อเหรอ
ได้ หนึ่ง ไปดิ แต่เกิดแต่เกิด หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
เอ้า
หนึ่ง
อย่าหลอกว่าตกดิเพื่อน
ตา โอ้
โอ้ยตกใจหมดนึกว่าตก
ย ไอ้ตรงนี้ ใส่ในตรงนี้ ไอ้เจอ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 เจอเจอ
อืม
What the hell?
เอ้ยเจ้าหมา
What the hell? What the hell? What the hell? What the hell?
ไม่โดนนะสักตัว
โอ้ยเนาะหลังกูสิหัก
เอ้ย
หลังคอยสิหัก
เยี่ยมเลยมาปุ๊บเกมจบปั๊บไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวบีบี บีบี อุ้ยบีบีจับรถหนู ไอ้บีบี มานี่
กำลังจับโคุยเวทกูจะเล่นด้วยโว้ย
โอ้ย อืม โอ้ย ไอ้ตกลงได้ เฮ้ยนี่ใจลง อืม ลงนี่
เอาดันปันลันปันลันปันเอาลันควายลันควายลันควายอันสิควายมึงควาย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 
แล้วมันไม่เชิญวะ
อืม อืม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 
อืม
เดี๋ยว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 อย่าบอกนะว่าหล่น ว่าแล้ว ว่าแล้วว่าอะไรทำไมหายไปไหน
เป็นอะไรไหม ว่า ว่าน้องไหมใช่ไหม
นั่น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 
โอ้ เอ้ย
โอ้
เป็นบ้าอะไรเนี่ยมา
ลงมาดิ หนาวเกเจ้าเข
นี่ของขวัญ เธอชอบมันไหม
นี่อ้ำก็นอนเล่นอยู่หอ นอนนอนเจ็บขาอะ
อ๋อนอนเจ็บ
You are on the red team.
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ ข้าฆ่าทิ้งไปหมดแล้วล่ะ ขอกอดหน่อย คิดถึงกลิ่นอายของแม่จังเลย
Dead wrong. ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของข้า
First blood!
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An ally has been defeated.
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
Enemy double kill!
อันไหนตัวจริงกันนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย ได้เลย
ฝากดูแลป้อม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ฝากดูแลตี้ด้วย คริกซี่
เจ้าซ่อนนะ เดี๋ยวข้าหา
ระวังพุ่มไม้ระวังพุ่มไม้ด้วย ได้เลย ช่วยด้วย
An ally has been defeated.
ขอกอดหน่อย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เซฟิร่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ได้อะไรก็ต้องได้
You have been defeated.
อย่าวิ่งหนีข้านะ คิดถึงกลิ่นอาย
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของข้า
An ally has been defeated.
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
อันไหนตัวจริงกันนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กำลังไปหานะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอข้าฆ่าทิ้งไปหมดแล้วล่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ว่าโล เซฟิร่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ข้า
Nice assist.
เจ้าซ่อนนะเดี๋ยวข้าหาไม่ต้องตกใจ
You have been defeated.
รักเราจะไม่มีวันตาย
Ultimate!
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
Your team has destroyed a tower.
คิดถึงกลิ่นอายของแม่จังเลย
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Your tower has been destroyed. An ally has been defeated. Onslaught!
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ
Shut down!
ข้าฆ่าทิ้งไปหมดแล้วล่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
Your tower has been destroyed.
โจมตี
Your tower has been destroyed.
เซฟิร่าเป็นของข้า
You have been defeated. Your team has destroyed a tower.
Slayer has been defeated.
Enemy ultimate!
An enemy has been defeated.
รวมกันเราอยู่ แกคิดจะไปไหน
Enemy ultimate.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Enemy defeated.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Enemy onslaught. Shut down.